สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราอยู่กับพี่ช้างม้าวัวควาย และก็มีไดโนเสาร์และสิงโตด้วยนะ เอ๊ะ นั่นมี ดับเบิลจาก paw Patrol ด้วยโห น้องๆเคยเห็นกันหรือยังนะ พี่ว่าเคยเห็นแล้วแน่เลย โอ้โห มีเสียงเห่าเหมือนหมาด้วย เราลองไปดูดับเบิลเดินกันเลยดีกว่า นี่ ดับเบิลหมุนหัวได้ด้วยนะ ดูสิ ไปเลย โอเค ดับเบิลรอที่นี่นะ ต่อมาแล้วมี นี่ พี่ไดโนเสาร์คอยาว โห กินพืชนะ กินพืช กินหญ้า นี่ สวยมากๆเลย ไปเลย แล้วก็มีนี่ ปลาน้อยสีชมพูของเรา ลองดูปลาเดินก่อนสิ โอ้โห น่ารักมากๆเลย ต่อมา แม่วัวสีส้ม เอ๊ะ นั่นเสียงพี่ควายนี่นะ พี่ควาย ไปเลย และนี่ช้างของเรา ช้างตรงนี้เสียงหายนะ และก็ม้า ม้าสีเขียวไปเลย ตัวสุดท้าย สิงโต อ้าว ดูนั่นสิน้องๆ ต่อแถวกันยาวเหยียดเลย โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากน้องๆ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย